กลับสวัสดีท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Clash of Clans นะครับกับ อีเวนต์ความท้าทายฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่กับด่านที่ 5 นะครับก็คลิปนี้จะลงช้านิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นย้อนหลังให้คนที่ยังไม่ได้ตีนะครับ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ คงจะเพราะไม่สบายด้วยนะ ก็จะสังเกตได้ว่าด่านนี้นะครับจะเป็นรูป ลูกบอลแล้วก็ใส่เหมือนหมวกมีเข่าไวกิ้งนะครับกับ บ้าน15ก็โดยทหารที่ให้มานะครับ จะเป็นยักษ์นักขว้างนะครับกับน้ำยาม่วง5ขวดนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะเริ่มไปที่น้ำยาแผ่นดินไหวนะครับ เราจะลงไป ที่เครื่องยิงหินกับเอ็กโบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงกลางครับ ให้โดนทุกอันเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ให้โดนทั้งบ้านแล้วก็ เสามรณะนะครับ ตรงนี้เราจะยาม่วง1ขวดตัวขวดครับ แล้วก็ยักษ์นักขว้าง1ตัวครับ แล้วก็ ยาม่วง1ขวดตรงนี้ครับ แล้วก็ยักษ์นักขว้างอย่างละตัวนะครับ พยายามวางให้ตรงนะครับ เพราะว่าลูกบอลจะได้กระเด้งไปโดนเครื่องยิงหินกับเอ็กโบด้วยนะครับ แล้วก็ ยักษ์นักขว้างตรงที่ เก็บทองครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะโดนข้างล่างด้วยครับ ส่วนตรงนี้ครับ เราจะลงน้ำยาม่วงสองฝั่งเลยนะครับ ก็ ยักษ์นักขว้างไปที่เสาลาวาเลยนะครับ ก็พยายามวางให้ตรงเหมือนเดิมนะครับ จะได้โดนทุกๆอันครับ ที่เหลือก็จะลงเพิ่มก็ได้นะครับ เป็นเอาไว้เก็บเปอร์เซ็นต์ สำหรับอะไรที่ยังไม่ได้พังนะครับ หรือ ยาพิษก็จะลงไปที่ทหารแคนก็ได้นะครับ คลิปนี้เสียงอาจจะดูสู้ชีวิตนิดนึงนะครับ ก็เหลือเป็นอย่างสุดท้ายครับ จบไปที่ 3 ดาว 100% เต็มครับ กลับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ